ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับหมูดุดรีวิวกล้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นำเสนอตัวนี้เลยครับผม Minolta Hi-Matic 7s นะครับผม ซึ่งตัวนี้นี่ได้มาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มาทำการรีวิวกันดูนะครับผม ได้ทำการทดลองฟิล์มไปในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เห็นว่าไป photo walk กันมาถ่าย street มาก็ใช้เจ้าตัวนี้แหละครับผมในการถ่าย โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับผมว่า ตัว Minolta Hi-Matic 7s เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างและหน้าตาโดยละเอียดของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆกันเลยครับผมและนี่ก็คือหน้าตาใกล้ๆของ Minolta Hi-Matic 7s นะครับผม ซึ่งด้านหน้าก็จะมีตัวโลโก้พร้อมกับรหัสของมันก็คือตัว 7s นะครับผม มีวิวห้อง viewfinder ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับผม แล้วก็ rangefinder จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผม เป็นแนวทะแยงเหมือนข้าวหลามตัด ตัวนี้เปลี่ยนระบบวัดแสงก็เป็น CLC แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าตัว Minolta 7 ขึ้นมานะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์Rokkor PF ความกว้าง 45 มม f 1.8 นะครับผม ซึ่งก็ได้ภาพที่ค่อนข้างกว้างขึ้นมานิดหน่อย พอสมควรก็ถ่ายสนุกดี ถ่าย street ผมเอาไปถ่าย street มาก็สนุกดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านบนมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีชื่อรุ่นของมันนะครับก็คือ hi-matic 7s นะครับผม มีที่กรอฟิล์มอยู่ด้านนี้เหมือนกับกล้องฟิล์มทั่วไปนะครับผม มี ตัวขึ้นชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ กดชัตเตอร์ตรงนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ไม่สามารถล็อกชัตเตอร์ได้นะ แล้วก็มีเลขบอกจำนวนฟิล์มตรงนี้ ตัวนับฟิล์มอยู่ตรงนี้ ตัวนี้มี hot shoe ก็คือว่าใส่แฟลชและยิงได้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังตัวนี้จะมีตัวนี้ที่แตกต่างจากกล้องอื่นๆนะครับผม เท่าที่ผมสัมผัสมา ก็คือตัวนี้จะมีช่องสถานะบอกว่า เอ้ย ตอนนี้ใส่ฟิล์มอยู่ มีฟิล์มอยู่ มีฟิล์มโหลดอยู่ข้างในนะครับผม ก็จะขึ้นมาตัวนี้เป็นสีแดงๆนะครับผม ช่อง viewfinder กว้างขวางมองถนัดตาดีนะครับผม ข้างในก็ จัดองค์ประกอบได้ดี โอเค เรามาดูทางด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับผม ตัวนี้ใส่ถ่าน PX 256 นะครับผม ซึ่งยังหาได้อยู่ แต่ก็สามารถที่จะแนบถ่าน LR44 ใส่เข้าไปได้แหละ ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับผม นี่เดี๋ยวจะมาดูข้างหลังฟิล์มกันนะผม ในห้องฟิล์มก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือ ทุกอย่างก็โอเค ตัวโหลดก็มีรูให้หลายรูให้สามารถโหลดเข้าไปได้นะครับผม เหมือนกับตัว Olympus ที่เป็น Easy Load ของ Olympus นะผมก็จะมีหลายรูก็โหลดฟิล์มง่ายครับผมไม่ยากอะไร โอเค นี่พยายามจะเอาให้เห็นนะครับผม ก็คือทางด้านขวาก็จะมีตัววัดแสงแล้วก็จะมีเข็มนะครับผม ตัวนี้ใช้ระบบวัดแสงเป็นค่า EV นะครับผม เราจะต้อง ปรับรูรับแสงและปรับ speed shutter ให้ตรงกับค่า EV ที่มันแสดงนะครับผม สมมุติว่ามันชี้ที่เลข 11 เราก็ต้องไปปรับรูรับแสงกับ speed shutter ให้ตรงค่า รูรับแสงนะครับผม ครับเห็นไหมครับ rangefinder จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับผม โอเค ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ เลนส์นะครับผมจะมี แหวนอยู่ 3 แหวนหลักๆนะครับผม คือแหวนด้านนอกสุดตรงนี้จะเป็น speed shutter นะครับผม Hi-matic ก็จะมี speed shutter สูงสุดที่1:500 คือสามารถปรับเป็น auto ได้ทั้ง 2 โหมดนะครับ ทั้งรูรับแสงแล้วก็ EV นะครับผม โดยเวลาเข้ามาโหมด auto ปุ๊บ มันจะล็อกนะครับผม จะไม่สามารถหมุนแหวนได้อีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากดตรงนี้ครับผม เพื่อที่จะ หมุนแหวนชัตเตอร์ กลับไปนะครับผม โอเค อย่างที่บอกตอนแรกนะผมเมื่อกี้เราที่เราดูเราวัดค่า EV ได้ 11 ก็คือว่าเราต้องมาดูตรงนี้นะครับผม ให้ speed shutter และรูรับแสงเนี่ย มันตรงกับ 11 นะครับผม สมมุติเราอยากได้รูรับแสง กว้างๆเราก็มาดูตอนนี้ก็คือ EV 9 นะ แล้วก็คือเราก็ปรับไปให้มันเป็น 11 ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะได้ รูรับแสง 1.6 ที่ ความเร็วชัตเตอร์ 125 นะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นการวัดแสงที่ยุ่งยากมากเลยนะครับผม ไม่ค่อยถนัดก็ปกติที่เอาไปถ่ายกันครั้งที่แล้วเนี่ย ก็ใช้กด Sunny 16 นะครับผม ก็ถือว่าคล่องตัวกว่านะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับผมตัว V ตัวนี้คือตัว Self Timer นะครับผม พอจะใช้ Self Timer ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมาที่สุด คือเราต้อง ง้างฟิล์มมาก่อน แล้วก็เลื่อนไปให้สุดนะครับผม แล้วก็กดชัตเตอร์ปุ๊บ มันก็จะทำงานนะครับผม มันจะไม่ทำงานแบบค่อยๆเลื่อนมานะ คือมันจะ เป็นลานจนครบปุ๊บ แล้วมันถึงจะเด้งกลับทีเดียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม โอเค ใกล้ปุ๊บมันก็จะเด้งกลับ โอเค ปรับ ISO ที่ด้านล่างของเลนส์นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น ตั้งแต่ปิด มาเป็น 25 50 100 200 400 800 นะครับผม ได้สูงสุดที่ 800 แล้วก็ แหวนในสุดก็เป็นแหวนโฟกัสนะครับผม ก็จะมีระยะบอก ด้านซ้ายจะเป็นเมตร ด้านขวาจะเป็นฟุตนะครับผม โอเค หน้าตาของมันก็ประมาณนี้นะผม ก็จะเห็นว่า hi-matic ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นคู่แข่งก็คงเป็นคู่แข่งของYashica Electro 35 นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่ชกตรงรุ่นกัน แต่ตัว Electro 35 เนี่ยผมยังไม่เคยใช้แล้วก็จะไม่พูด คงจะไม่เปรียบเทียบกันนะผม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่ามันใช้งานลำบากเลยคือวัดแสงของมันเนี่ย คือพอวัดแสงมาดูเลขข้างในปุ๊บแล้วก็ต้องมาดูหมุนข้างนอก แล้วก็ดูช่องเล็กๆข้างๆอีกว่าให้มันตรงกับ เลขรับแสงที่เป็นตรงนี้ ก็คือว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยแนะนำให้เป็น Sunny 16 เลย ใช้งานง่ายกว่า แล้วก็เร็วกว่า <laughs> เร็วกว่าดูวัดแสงของมันเองอีก ส่วนโหมด auto ก็ทำงานก็คงจะ ปกตินะครับผม ไม่ได้ รู้สึกหวือหวาหรือแม่นยำอะไรมากมายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูภาพจากกล้องตัวนี้กันที่ผมไปถ่ายมาที่แถวข้าวสารนะครับผมในคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู เอามันมาดูที่คลิปนี้แล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพที่เห็นนะครับผมโอเคมาดูม้วนแรกนะม้วนแรกผมใช้ ฟิล์ม Pro Image 100นะผม Kodak Pro Image 100มาดูว่าได้รูปประมาณไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูป แบบแสงน้อยกันก่อนแล้วกัน รูปแรกนะผมเป็นรูปที่ถ่ายเข้ามาในตอกแล้วก็จะมีป้ายเลขหนึ่งอยู่ข้างในนะผมซึ่งไอ้ป้ายเลขหนึ่งนั่นน่ะคือโดนแสงเยอะอยู่ตรงปลายทางนะผมแล้วก็ระหว่างตรอกนี่ก็คือแสงค่อนข้างน้อยก็ ถือว่าได้ dynamic มาค่อนข้างดีนะคือว่าถึงตรงกลางที่ในตอกมันจะแสงมืดแต่มันก็คือมันไล่เฉดไปได้ดี เดี๋ยวมาดูรูป portrait กันบ้างแต่เป็นรูป portrait แบบหันหลังนะผมในสภาพแสงประมาณช่วงบ่ายสามที่แดดแรงมากวันนั้นนะครับผมก็เปิดดูแล้วแสงกว้างมาก น่าจะเลือกกว้างสุดนะ ถ้าจำไม่ผิดคือน่าจะเลือกกว้างสุดก็คือก็ได้รูปที่มันละลายดีนะคือมองไปเนี่ยละลายเยอะเลยข้างหลังนะครับผมก็ถือว่า ก็คมในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับคมจัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปอีกรูปหนึ่งนะผมที่เป็นรูป portrait เป็นรูป portrait นะผมก็คือผมก็ว่ามันก็ได้ภาพที่ค่อนข้างโอเคเลย ในระดับหนึ่งนะผมก็คือว่า depth ละลายดีนะข้างหลังละลายแบบละลายเลยอะถ้าเห็นว่าสุดปลายทางก็คือละลายเลยแล้วก็ไอ้ แถบต้นไม้ที่อยู่ใน ระยะต่อไปนะครับผมที่ห่างกันประมาณสัก5 เมตรเนี่ยก็ถือว่ามันก็ละลายโอเค ภาพใช้ได้เดี๋ยวไปดูรูปต่อไปที่เน้นชัดลึกบ้าง รูปนี้นะครับผมเป็นรูปถ่ายที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับผมซึ่งปรับ F น่าจะประมาณ 11 นะ ก็ถ่ายไปก็ค่อนข้างชัดครบระยะ แล้วก็ ภาพก็คมดีสีสันก็โอเคไม่ได้ฉูดฉาดมากนะครับผม เป็นสีสันที่ผมก็ค่อนข้างชอบในระดับหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาดูฟิล์มอีกม้วนหนึ่งเป็นฟิล์ม โกดักโก200นะครับผมว่าจะได้สีแตกต่างกันขนาดไหนรูปนี้คือรูปที่น่าจะ ถ่ายออกมาปกติฟิล์มโกดักมันจะออกในเหลืองใช่ป่ะแต่รูปนี้มันไม่เหลืองคาดว่าน่าจะถ่ายค่อนข้างติด under มานะพอสมควรนะครับผม ถือว่าก็ได้ feel มาระดับหนึ่งก็คือว่าเนี่ยตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงที่มันมีเงาเยอะนะถ้าจะดูจากพื้นถนนเนี่ยเป็นเงาแล้วก็มีแดดเล็กน้อยอยู่ตรงนู้นนะ ก็ถือว่า depth ก็ระยะก็โอเคส่วนความคมชัดก็คมมากเลยนะจะดูตรงที่มันอย่างตรงหลังคาตรงเนี้ยครับผม ถึงมันจะหลุดโฟกัสไปแล้วแบบว่ามันเบลอแล้วแหละแต่ว่าความคมของเลนส์เนี่ยมันก็ยังทำให้ดูแบบว่าสันของหลังคาเนี่ยมันชัดอยู่ซึ่งตัวเนี้ยผมค่อนข้างโอเคเลยซึ่งก็มองดูก็คือว่าที่ไปดูรูปของ ไอ Electro 35มาเนี่ยก็ถือว่า ผมชอบตัวนี้มากกว่านะแต่เดี๋ยวผมจะพยายามหา Electro 35มาลองแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะเอามา VS กับ Minolta Hi-matic 7s เลยนะครับผมว่าภาพออกมาจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปถัดไปตอนที่แสงน้อยเริ่มตอนเย็นแล้ว ก็ดูมาก็ค่อนข้างโอเคก็คือว่าตัวเนี้ยมีรูรับแสงถึง 1.8 เลย ก็ถือว่า 1.8 เนี่ยทำงานได้ดี ในที่แสงน้อยตอนนั้นประมาณสักเกือบๆน่าจะ6โมงแล้วแหละ6โมงกว่าๆแดดเริ่มหมดแล้วในฟิล์มโกดัก200ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับผมค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วตัวที่มันเป็น leaf shutter ด้วยเนี่ยก็ถือว่าเวลากดลงไปเนี่ยก็คือภาพมันไม่ค่อยสั่นไหวนะครับผมก็คือได้ภาพที่โอเค เป็นไงบ้างครับผมกับตัว Minolta Hi-Matic 7S นะครับผมก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากนะผมไม่แรง คือถ้าเรากำลังมองหาตัว Yashica Electro 35 อยู่เนี่ยแล้วมองว่า เฮ้ยราคาสูงจังซึ่งมันสูงจริงนะครับผมอาจจะเป็นตามจากกระแสนิยมก็ตามหรืออะไรก็ตามนะครับผมในตัวหนึ่ง 4,000 5,000 อะไรเงี้ยเรามาเล่นลองมาดูตัวนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมซึ่งตัววัดแสงอาจจะทำให้งงหน่อยนะครับผมคิดว่าถ้า ใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับผมสามารถหยิบใช้งานได้นะครับผมหรือใครที่จะ Sunny 16 เลยเนี่ยก็ถือว่าปรับได้ง่ายอยู่ในแหวนหน้าแหวนหลังแหวนหน้าที่เป็น speed shutter กับแหวนกลางที่เป็นรูรับแสงนะผมอาจจะแหวนอาจจะเล็กหน่อยแต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายนะครับผมถือว่ามันเลื่อนได้ง่าย ๆอยู่ ก็ตัวนี้ก็ขอจบไปแล้วนะครับผมส่วนเดี๋ยวต่อไปจะรีวิวอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย